Three, two, one.
สวัสดีครับผมช่างอาร์มนะครับ Smile IT Service ก็เดี๋ยวช่างอาร์มพามาดูวิธีแกะ iPad รุ่น Gen เจ็ด นะครับ
ติดต่อเพชรหน่อย
ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผม
ไอโฟนมันจะมีส่งไอโฟนมาให้พี่
เอาใหม่เสียง
เออบอกว่าอย่าอย่าเพิ่งเรียกรถ
สวัสดีครับผมช่างอาร์ม Smile ไอ ที โอเค
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับผมช่างอาร์ม Smile IT Service นะครับก็ เดี๋ยวช่างอาร์มพามาดูวิธีแกะจอรุ่นนี้นะครับเป็น iPad ตัว
เมื่อเช้าก่อนออกจากบ้าน จิ้งจกทักหรือเปล่า
ไปไหมครับ เอาเพลงฟังเพลงก่อนใจเย็น เนี่ยเสียงเพลงเข้า
มันต้องปิดเพลงด้วยเหรอพี่
เพลง
เออเพลงได้ลิขสิทธิ์
ใช่เหรอ
ลิขสิทธิ์
ปวดตาเลยผมหยุดเลย
อันนี้นี่นี่ยืนนี่อันนี้
จะพูดเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
ถ่ายส่งให้หนึ่งด้วยอ่ะ
โอ้ ไปมึงนะ เสียว
มันดูโก่งๆตัวว่ะ
ใช่มันเสียว
เสียวเฉยอ่าเดี๋ยวต้องยืนตัวตรง สามสองไป